สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงปี หกแปด นี้นะคะ มาให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะ เราขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎ สิบ ใบนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปของตนเองใช่เรื่องใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ <coughs> ขอตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ขอให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ จับไพ่ให้กับคุณ คนราศีกรกฎลัคนากรกฎสิบใบนะคะ สิบมา ดูกันกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ <coughs> ราศีกรกฎลัคนากรกฎใบแรก The High Priestess The High Priestess เป็นลักษณะของนักบวชหญิงเนอะช่วงนี้คุณอาจจะอยากปฏิบัติธรรม อยากสวดมนต์ อยากนั่งสมาธิก็เป็นไปได้นะคะ หรือคุณเป็นลักษณะของคนที่มีหยินและหยางในคนเดียวกันเนอะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนอะหรือบางทีอาจจะมีทั้งด้านดีและด้านมืดนะคะ คุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะ เป็นคนที่มีคนมาขอความขอคำปรึกษากับตัวเองบ่อยนะคะ หรือเป็นลักษณะของคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความละเอียดความรอบคอบเนี่ยนักบัญชีตัวเลขอะไรแบบนี้นักจิตวิทยาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนใช้เงินใช้เงินเก่ง แต่ก็หาเงินเก่งเนาะเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเงินหมดไปกับการซื้อของหรือใช้จ่ายเงินเพื่อบำรุง ความสุข ให้กับตนเองอะเนอะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงฉันก็ช็อปบำบัดประมาณนี้นะคะ นะหรือคุณเอ็นคุณเป็นเป็นลักษณะของแม่หมอนักพยากรณ์อ่านไพ่ก็ได้ดูจากภาพไหมเนี่ย เนาะ มา King of Cup ความสุขนะคะคุณชีวิตคุณดีมีความสุขดีเนาะหรือมีผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่สนับสนุนหรือกำลังจะมีคนมาหยิบยื่น ความอยากเขาเรียกว่าอะไรอยากมาศึกษาอยากมาดูใจอยากมาหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะเขาเป็นคนอบอุ่นเป็นคนใจดีหรือถ้าเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ก็ ดูจะเป็นลักษณะคนท้วมๆเนาะท้วมๆ ผิวขาวเป็นลักษณะคนใจดีอ่ะเออเป็นลักษณะคนใจเย็นเนาะเป็นลักษณะคน ให้คำปรึกษาได้เนาะถ้าคุณมีปัญหาติดขัดในเรื่องของงานงานของคุณจะราบรื่นขึ้นทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายราบรื่นเรียบร้อยขึ้นนะอุปสรรคปัญหาอะไรที่มันเคยเคยมีเคยเกิด ปรึกษาผู้ใหญ่เขาจะให้คำแนะนำได้อย่างดีนะคะและถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยเหมือนเขา อยากมาทำความรู้จักเนาะอยากมา อยากมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะในเรื่องของ คนโสดเนาะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนที่อายุเยอะกว่านะคะในเรื่องของมีคนมาจีบมีคนมาชอบแบบนี้เนาะมีความรู้สึกดีๆอยากสานสัมพันธ์กับใครบางคนเนาะถ้าคนมีคู่ถ้าคุณมีคู่แล้วเนาะความรักของคุณจะราบรื่นไม่มีเรื่องอะไรให้เดือดร้อนรำคาญใจเข้าใจกันดีอะประมาณนั้นนะงานราบรื่นดีเนาะอย่างที่เราบอกมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนการเงินถ้าเป็นในเรื่องของการเงินอืมมีคนช่วยเหลือ เนาะมีคนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินแต่ต้องระวังความใจดีของตัวเองเพราะ King of Cups เป็นลักษณะคนใจดีเนาะ ความใจดีของตัวเองเนี่ยมันจะนำความเดือดร้อนมาให้นะต้องระวังนะคะ มาดูกันต่อนะ อืม Nine of Pentacles มีเงินเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากสองมือมาจากสองขามาจากความขยันหมั่นเพียรของคุณและช่วงนี้เป็นช่วงของการใช้เงินนะได้กินได้เที่ยวได้เสริมความสุขเนาะได้อยากกินได้กินอยากอยากเที่ยวได้เที่ยวนำเงินมาปรนเปรอความสุขให้กับตนเองนะคะลักษณะของการ หาเงินมาจากเกาะเขาเรียกว่าน้ำพักน้ำแรงคุณเป็นคนพึ่งตนเองได้เนาะ และเงินเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวเงินเนาะมีเงินเยอะมีเงินมากนะคะเก้าเหรียญเลยนะคะ เป็นลักษณะของถ้าคุณอยากทำอะไรเสริมเนาะมีรายได้ที่สองเข้ามาเนี่ยเป็นลักษณะของ อ่าการทำค้าขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับ พืชพันธุ์ต้นไม้ ผลผลิต อดอกไม้อะไรที่เกี่ยวกับ ต้นไม้อะไรประมาณนี้เนาะออร์แกนิกอะไรแบบนี้ทำได้ทำได้ดีนะคะอืมความรัก Eight of Cups มีความรักเข้ามามีความสุขมีความรักเนาะดีนะเออใครคนโสดเนี่ยสวยเลิศเชิดหยิ่งอยู่เนี่ยสวยโสดและรวยมากกำลังจะมีความรักเข้ามาเนี่ยเป็นรักแรกพบ เนาะเป็นลักษณะของ เจอแล้วปิ๊งเจอแล้วถูกใจคนนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่เป็นเนื้อคู่นะคะมีความรักกำลังจะเข้ามาหรือถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสได้ของขวัญได้ของฝากได้ของชำร่วยของชิ้นใหญ่ของที่อยากได้มานานแล้วจากคู่ครองคนรักได้แล้วมีความสุขมีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ อือหือเดท เดทเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาอะไรที่เรา มันเหมือนชีวิตเราเคยผ่านมรสุมชีวิตมาเนอะ อุปสรรคถาโถมเข้ามาอย่างมากมาย แต่ตรงเนี้ย ตอนเนี้ย ปีเนี้ย หกแปดเนี้ย อุปสรรคปัญหานั้นมันคลี่คลายและมันจบแล้วนะคะ มันกำลังจะจบแล้วนะ ชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ จบเรื่องเดิมแล้วเริ่มต้นใหม่ มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ อืม ห้าถ้วยเนาะ บางคน ยังอาลัยอาวรณ์อยู่กับเรื่องเดิม ความรักเดิม ความสัมพันธ์เดิม นั่งมองถ้วยที่มันล้มไปแล้ว จบไปแล้ว หรือบางคนในในช่วงนี้อาจจะแบบ คิดถึงเรื่องเก่า ความรักเก่า แฟนเก่า เนาะ แป๊บหนึ่งอะ ช่วงหนึ่งอะ เนาะ เดี๋ยวนะ มีมด เหมือนช่วงหนึ่งอะ กลับไปหวนคิดถึงนะคะ หรือบางคนอาจจะยังติดอยู่กับเรื่องเดิมก็ได้ แต่ว่าพี่ไพ่เขาบอกว่าให้จบได้แล้วนะคะ จบ จบเรื่องเดิมเนาะ จบอุปสรรคปัญหาเดิมแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องลักษณะของการได้ไปงานอะไรที่แบบ งานสีเทางานสีดำอะไรประมาณนี้ หรือคุณเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ มูลนิธิกู้ภัย การช่วยเหลือคน หมอแพทย์พยาบาลแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม Queen of Cup มันมีเรื่องอะไรกังวลใจอยู่เนาะแต่มันมาทั้ง Queen มาทั้ง King มาทั้ง King มาทั้ง Queen เลยนะเนี่ย คนนี้เขาเป็นคู่นะ เออ อยู่ด้วยแล้วเนี่ย น้ำใสไหลเย็นเนาะ พากันเที่ยวพากันกินมีความสุขดีนะคะ มี เขาเรียกว่าได้เจอคู่ครองที่ดีอยู่ได้แล้ว อยู่อยู่กันแล้วแบบ นำพากันมีโชคมีลาภนะคะ แต่มันมีเรื่องเนี้ยที่มันยังค้างคาใจคุณอยู่ มันอยู่ภายในใจของคุณลึกๆนะ อืม มันเก็บซ่อนอยู่นะคะ บางทีก็กลับไปหวนคิดถึง บ้างนะคะ แต่มันมีสองถ้วยที่ตั้งอยู่เนาะ เราอยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มองไปที่อนาคตมากกว่า เพราะว่าคุณก็มีความสุขดีแล้วนะคะ มีเงิน โว้ เก้าเหรียญ เออ ขอโทษ เจ็ดเหรียญ นี่ เก้าเหรียญอยู่นี่ เจ็ดเหรียญอยู่นี่นะคะ เจ็ดเหรียญเป็นลักษณะของ รอเงิน การหยุด นิ่ง รออะไรบางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของเงินกำลังจะได้เงินก้อนนี้เข้ามานะ เงินเบี้ยประกัน เงินดอก เขาเรียกอะไร เงินรายได้ เงินที่เราเคยลงมือลงแรงไปแล้ว ตอนนี้มันถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิต เงินก้อนนี้ก้อนใหญ่ด้วยนะ เออ หรือเงินโบนัสก็ได้ บางคนรอโบนัสอยู่เนี่ย ต้นปีนี้มีโอกาสได้เงินก้อนนี้เข้ามาเนาะ ชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ Three of Wands นะคะ การเดินทาง มีเกณฑ์เดินทาง การทางไกลต่างประเทศนะ ใครรองานอยู่ ใครรอข่าวทางไกลต่างประเทศคุณจะได้รับข่าวนะคะ หรือบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แบบเงียบๆในแผนกเนอะ หรือเลื่อนไปตามพอเหมือนแบบข้าราชการเนอะ ทำงานพอครบปีแล้วตำแหน่งมันจะเลื่อนขึ้นเนอะ ได้ได้เงินก้อนนี้เข้ามา แล้วก็ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีเขาเรียกว่ามีหุ้นส่วน หุ้นส่วนเข้ามาทำให้งานของเรามัน เติบโตมันมั่นคงมากขึ้นนะคะเนี่ยงานมั่นคงแต่ว่างานหนักอยู่นะ นายเอาบอลเนาะงานหนักงานเยอะงานต้องสู้ชีวิต <laughs> เป็นปกติของการทำงานเนาะงานต้องอึดต้องสู้ต้องอดทนนะคะ เนี่ยคนโสดเนาะเหมือนคุณเองอ่ะคุณคุณสร้างกำแพงเอาไว้สูงคุณมีประสบการณ์ใน ประสบการณ์ไม่ดีในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้เลยเหมือนคุณเปิดใจยากคุณเปิดใจยากเนาะคุณไม่ค่อยรับใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานมันเป็นลักษณะของงานเยอะนะคะงานเยอะงาน งานอึดงานสู้งานต้องอดทนนะคะอดทนแล้วมันจะดีขึ้นนะคะโอเคเนอะ เรา โดยรวมแล้วมันก็ ไม่มีอะไรเนาะงานเงินก็มีเงินก็ดีความรักความสุขก็มีแต่ว่าเหมือนมีเรื่องให้กังวลใจมีเรื่องให้คิดมากมีเรื่องให้กังวลใจแต่ว่า Queen of Cups ก็เป็นลักษณะของคนที่มี Six Sense นะมี Six Sense เนี่ยคุณมี Six Sense เซนส์คุณแรงเซนส์คุณแม่นในช่วงนี้นะคะ ให้เชื่อเซนส์ของตนเองนะคะหรือเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่น บ่อยๆเยอะๆแล้วเก็บเอามาคิดเก็บเอามากังวลเองก็ได้นะคะอืมเราดูเรื่องของ ไพ่ The Death ให้นิดนึง ไพ่ The Death มันเป็นลักษณะของ เอ่อการจบจากปัญหาเดิมจบจากเรื่องเดิมนะคะอุปสรรคปัญหาอะไรที่เราเคยฝ่าฟันเคยยากลำบากบางคนเจอเจอกับมรสุมชีวิตมาทั้งปีหกเจ็ดเนาะถึงตรงนี้คุณเดินทางมาถึงความสุขและความอุดมสมบูรณ์เนี่ยการมีเงินเนาะ กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะจบจากเรื่องเดิมนะคะอืม หรือได้ไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนาะย้ายงานย้ายบ้านจบการศึกษาแบบนี้ก็ได้นะคะหรือเป็นลักษณะของ อืม เขาเรียกว่าคนที่อ่านไพ่พยากรณ์คนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายแบบนี้ก็ได้หรือ ถ้าไพ่มันมีทั้งดีและไม่ดีเนาะถ้าเป็นในเรื่องของการที่ต้องระวังนะช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินการต้องดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายนะหรือมีเรื่องให้ต้องเสียเงินที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วย สุขภาพผ่าตัดการลงทุนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือมีอะไรใหม่ๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะหรืออาจจะมีเงินประกันเนี่ยใบนี้เนาะเงินประกันเข้ามาหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายอ่ะเออนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักเนาะความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบเนาะคนนี้เขาเป็นพ่อม่าย นะถ้าคุณได้เจอนะเนี่ยเนี่ยก็พ่อม่ายนะเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยพ่อม่ายเนี่ย มีเกณฑ์ได้พบเจอกับพ่อม่ายชาวต่างชาติต่างประเทศต่างวัฒนธรรมนะคะหรือเป็นลักษณะของ อืมการสิ้นสุดการสิ้นสุดของปัญหา อะไรที่มันเคยยืดเยื้อคาราคาซังมานานในเรื่องของความรักเนี่ยอืมหรือตอนนี้คุณเหมือนคุณ ได้พบถึงแก่นแท้ของ ชีวิตว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปประมาณนี้ในใบนี้นะ The Death นะคะ ที่ต้องระวังก็มีปัญหาในเรื่องของ การเงิน การเรียนเจ็บป่วยผ่าตัดนะระมัดระวังสุขภาพนะคะ แต่เราว่าพอเราได้เหมือนเราได้ เราคนเรามันเหมือนป่วยเจ็บก็ต้องรักษาใช่ไหมถ้าใครได้ผ่าตัดได้รักษาต่อไปมันก็จะเหมือนดีขึ้นนะคะชีวิตเราได้เกิดใหม่เนอะคือไม่ต้องเจ็บป่วย เนอะรักษาแล้วมันดีขึ้นนะคะหรือถ้าใครไม่สบายใจ <coughs> แนะนำให้ทำบุญทำบุญที่เกี่ยวกับ บริจาคโลงศพผ้าขาว ผ้าห่อศพ อะไรประมาณนี้ที่เกี่ยวกับความเป็นความตายเนาะถ้าใครไม่สบายใจในเรื่องของไพ่ The Death นะคะก็ลองทำบุญดูนะคะโอเคเนอะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะก็ถือเป็นของขวัญปีใหม่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะเป็นทริปพิเศษที่เราทำให้นะคะ ยังไงเราก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังและยังช่วยติดตามกันมาถึงปัจจุบันนี้นะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะใครเพิ่งเข้ามาชมคลิปใหม่เรารบกวนช่วยกดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือใครอ่านคลิปดูแล้วถูกใจชอบที่เราอ่านให้นะคะอยากขอบคุณเราก็กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะขอให้ปีหน้าฟ้าใหม่นี้เป็นปีที่ดีเป็นปีที่สดใสเป็นปีที่เกิดอะไรใหม่ๆขึ้นกับชีวิตร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ